หมาตัวนี้ตะกะมาก เรื่องกินไว้ใจมารวยอะไรก็กินหมด รอกินเลยเหรอ นั่งรอกินทุเรียนเลยเหรอลูก ทุเรียน ลูกหอมไหม <laughs> มีฮัทชิวด้วยเหรอ ได้กินทุเรียนถึงกับฮัทชิวเลยเหรอ โอ้หมาตัวนี้กินทุเรียน อ่ะ จัดไปอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน เลอะ เรื่องกินไว้ใจมารวยอะไรก็กินหมด หมาตัวนี้มักทุเรียนหลายเด้ ไอ้ไหม ไอ้เปล่า หืม ป๊าป๊าซื้อมาแต่ ที่สุกแล้ว นั่งลงนั่งดีๆ นั่ง มันเละ ป๊าป๊าซื้อแบบ เละมา
ผมนะครับ ผมว่าตื่นเต้นนะครับที่ว่าจะต้องลุ้นว่าจะต้องเจอกับใคร
รวยไหม ทุเรียน
ผมว่าผมกลัวตัวเองมากกว่ากลัวตัวเองจะผิดพลาดหรือประมาทแต่ถึงยังไงนั้นนะครับผมก็จะทำให้ดีที่สุดก้าวข้ามตัวเองให้ได้ เสน่ห์ของผมก็คือ
หมาตัวนี้ชอบกินทุเรียน
ธรรมชาติแล้วก็ลูกเพื่อนลูกชนถ้าเกิดใครได้ฟังนะครับก็ต้องชื่นชอบแล้วก็คู่แข่งก็ต้องหนาวกันด้วยครับ
ไอหมาจมูกด่าง แม่ใส่ชามให้เดี๋ยวนะ เอานั่งลงนั่งนั่งลง ทำไง เอาอีกปะเนี่ย เอาไหม อยากกินไหม อยากกินไหมปลาเส้นเนี่ย ดูดิ จมูกด่างเป็นหมีแพนด้าเลย ฮะ ชอบไปมุดตรงต้นไม้นะไปทำอะไรลูก ฮะ ไปแอบไล่นกเหรอ ฮะ <laughs> ฉกเอาเลยเหรอ่ะ เดี๋ยวแม่ขอดูก่อน ไอ้จมูกแพนด้าลูกอะ ดูดิ จมูกด่างเป็นหมีแพนด้าเลยอะเราอะ ชอบมุดจังเลยเนี่ย หงายหลัง ชอบให้ลูบหัว ออดอ้อนออซอชอล้อ หืม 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 หันหน้ามาสักใกล้เลย ให้ทำแม่กันนะอยากกินปลาเส้น ตกใจอะไรลูก ฮะ มารวย ทำไมเป็นหมาขี้ตกใจอย่างเงี้ยลูก ฮะ <laughs> อ้าว